กินสเต็กสักชิ้นดีกว่า
โทรศัพท์ไปไหนวะ
หืม ไม่อิ่มแน่เลยอ่ะ เอานูออลีนกินว่า
ไปกินอะไรเพิ่มดิ
ไม่อยากกินแป้งแล้ว
ฮะ กินนูออลีนไหมจะทำ
กินข้าวไปเยอะจ้า
ไม่กินไหม กินช่วยหน่อยนะ
คิดถึงป้าป้าเงียบๆไม่รู้อ่ะ
ฮะ
คิดถึงป้า ป้าพี่ก้อง
เออใช่
ไม่ม่อนแล้ว ตอนอยู่โคแมงบานนั่งดัง
อยู่ครบไงมันมีอะไรคุยกันเยอะ
คิดถึงพี่โอมเบแล้วโหเวลา คุยกับเขาแล้วฮา เวลาไบร์ท
อ่า
อยู่ในห้องอยู่ในห้องน้ำแล้วแซวเขาอะ
พวกข้าวนี่มันอ้วนง่ายใช่ไหม
ข้าวเช้าไบร์ทกินไปเถอะ
งดแป้งอ่ะ ครูรักบอกงดแป้งดีกว่า
เพิ่งเคยกินอันนี้ครั้งแรก เห็นอีป้ากับพี่ก้องชอบกิน
ซ้อมร้องเพลงดีกว่า